นี่คือ ไอ ซี นะครับผม ไอ ซี ไอ ซี นะครับ ไอ ซี จาก เครื่องมือสื่อสารนะครับ จากแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เราสกัดแยกมาได้นะครับ ตอนนี้ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลนะครับ ไอ ซี ขารอบตัวนี้คือ ตัวหนานะครับ ไอ ซี ขารอบตัวหนานะครับ ไอ ซี ขารอบตัวบางก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสองรุ่น หนากับบางเนาะ ตัวหนาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวบาง แล้วก็ อันนี้คือชิปเอ้ยไม่ใช่แรมนะครับ ไอ ซี แรมนะครับตัวนี้ คือเรามารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งกิโลเป๊ะนะครับ ถ้าเกินผมจะตัดออกนะครับ แล้วผมก็จะมาทำการสกัดด้วยการเผานะครับ การแยกชิ้นส่วนด้วยการเผา เผาแล้วก็ไปสู่กระบวนการ เอ อาร์ นะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมยังมีตะขาบนะครับ แต่ผมยังไม่ทำนะครับ ตะขาบผมก็มีประมาณสองกิโล ส่วนตัวนี้ ตัวนี้คือ แต้มทองนะครับ แต้มทอง เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันก่อนดีกว่าครับ ตัวนี้ผมชั่งไว้ก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ชั่งไว้ที่แรกก็คือ เฉพาะเฉพาะหม้อนี้นะครับ สองขีดครับผม เดี๋ยวเรามาชั่งกันดูนะครับ ปึ๊บ หนึ่งกิโลเป๊ะๆเลยนะครับผม แล้วทีนี้ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมจะใส่ แต้มทองเข้าไปนะครับ แต่ช่างผมมาตรฐานมากเลย <laughs> หนึ่งขีดนะครับ แต้มทอง แต้มทองคือหนึ่งขีดนะครับ ที่ผมใส่เข้าไปนี่นะครับ คือแต้มทอง สำหรับคนที่อยู่ในวงการก็จะรู้ดีนะครับ แต้มทองคืออะไรนะครับ ผมจะใส่เพิ่มเข้าไป และทีนี้ผมจะลองทำดูนะครับ ว่าจะออกมาได้ทอง กี่มิลลิกรัมนะครับ ครับไปดูกันเลย